สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรีนะคะจัดแถลงข่าวงานวิวาห์ทางน้ำอลังการมหามังกร ตลาดน้ำเหล่าตักลัก ประจำปี 2555 ที่บ้านอึ้งฮกหลีอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรีได้จัดงานแถลงข่าววิวาห์ทางน้ำอลังการมหามังกรทอง ตลาดน้ำเหล่าตักลัก ประจำปี 2555 ตามความเชื่อของคนจีนนั้น เชื่อว่าปีมะโรงเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน 12 นักษัตร และยังถือเป็นปีมงคลสำหรับบ่าวสาวในการมีบุตรในปีนี้โดยมีนายปิติธรรมทิติมนตรี พร้อมด้วยนายณรงค์ครองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานแถลงข่าวกันอย่างคับคั่ง สำหรับการจัดงานนี้นะคะก็เพื่อส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในด้านการท่องเที่ยวของชุมชนท้องถิ่น และการจัดงานในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 26 พฤษภาคม 2555 ณ บ้านอึ้งฮกหลีตลาดน้ำเหล่าตักลักอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี โดยมีความพิเศษของงานก็คือ การจัดขบวนแห่ขันหมากทางน้ำขบวนแห่สิงโตมังกรคู่รัก และพิธีรดน้ำสังทางน้ำนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมการแข่งขันมวยทะเล ชักเกยอร์น้ำ การแข่งขันร้องเพลงรัก การแสดงแสงสีเสียงประกอบม่านน้ำ ตำนานอารยะตลาดน้ำเหล่าตักลัก การแสดงดนตรีย้อนยุค และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ